The Secret ครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากคุณนักเขียนรอนดาเบิร์นเนี่ยได้พบกับปัญหาชีวิตครั้งใหญ่ จนท้อแท้และสิ้นหวัง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้พบกับหนังสือเก่าอายุร้อยปีที่ลูกสาวของเขาเฮลี่มอบให้เขา นั่นคือที่มาของความลับที่เธอจะพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ย เอ่อ เขียนโดยคุณรอนดาเบิร์นนะครับ แปลโดยคุณ จิรนันท์พิษปรีชานะครับ สำนักพิมพ์อมรินทร์นะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ โดยเล่มนี้เนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์คนที่ได้พบกับคนที่ใช้ความลับไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือว่า รู้มาจากที่อื่นหรือว่า อะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งกฎแรงดึงดูดคืออะไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ความลับ ที่ว่าในหนังสือเนี่ยก็คือกฎแรงดึงดูดครับ เขาบอกว่า เราทุกคนเนี่ยล้วนมีชีวิตอยู่ด้วยพลังอำนาจอันไร้ขอบเขตชนิดหนึ่ง เราล้วนชี้นำตัวเองด้วยกฎข้อเดียวกันนั่นคือกฎธรรมชาติ แห่งสากลและจักรวาลที่ชัดเจนแน่นอนเสียจนเราไม่ประสบปัญหายุ่งยากใดๆ ในการสร้างอวกาศเอ่ยส่งคนไปดวงจันทร์ ทั้งยังกำหนดเวลาที่ยานอวกาศร่อนลงจอดได้โดยไม่ผิดพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีครับ ทุกคนเนี่ยล้วนดำรงอยู่ด้วยพลังอำนาจหนึ่งเดียว กฎข้อเดียวเท่านั้นคือกฎแห่งแรงดึงดูดครับ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณนั้น คุณเองเป็นผู้ดึงดูดเข้ามาที่คุณดึงดูดสิ่งใดๆเข้ามาก็เพราะว่าคุณมีมโนภาพเกี่ยวกับสิ่งนั้นอยู่ในใจ สิ่งที่คุณคิดสำคัญที่สุด อะไรก็ตามที่คุณกำลังคิด คุณก็กำลังจะดึงดูดสิ่งนั้นให้เข้ามาในตัวคุณเองในที่สุดครับ ทุกสิ่งที่เราคิดเนี่ยคือสิ่งที่เป็นจริง เป็นพลังชนิดหนึ่งครับ กฎแห่งการดึงดูดเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้นเมื่อเราคิดอะไรสักอย่างเรากำลังดึงดูดความคิดแบบเดียวกันเข้ามาหาตัวเรา มันทำให้ผมย้อนคิดถึงคำว่า คบบัณฑิต อะไรนะ คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลนะครับ อันนี้อาจจะเชื่อมโยงได้ ความคิดมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็ก และความคิดมีคลื่นความถี่ เวลาคุณคิดอะไรสักอย่าง คลื่นความคิดจะถูกส่งกระจายออกไปในเวิ้งจักรวาล และดึงดูดสิ่งที่อยู่ในแถบคลื่นความถี่เดียวกัน แล้วทุกอย่างก็จะถูกส่งกลับมายังแหล่งต้นกำเนิด ซึ่งก็คือคุณนะครับ ในหนังสือเนี่ยเขาจะเปรียบว่า คุณเนี่ยเป็นสัญญาณนะครับ แล้วก็ส่งคลื่นความถี่ออกไปซึ่งคลื่นความถี่นั้นนะคุณต้องปรับให้มันตรงกับ ความถี่ที่ดีหรือไม่ดี ซึ่งความถี่นั้นเนี่ยมันก็จะดึงสิ่งที่คุณต้องการกลับมานะครับ ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดจะเป็นคลื่นที่ดีหรือไม่ดีนะครับ อะไรก็ตามที่คุณกำลังคิดอยู่ในเวลานี้กำลังสร้างชีวิตในอนาคตของคุณ สิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุดและเพ่งสมาธิจดจ่อมากที่สุด จะปรากฏขึ้นเป็นชีวิตจริงของคุณครับ ความคิดของคุณจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา วิธีใช้ความลับเนี่ยก็คือเขาบอกว่า คุณเนี่ยคือผู้สร้างครับ และมีขั้นตอนการสร้างง่ายๆโดยอาศัยกฎแห่งการดึงดูดครับ ปรมาจารย์และองค์อวตารทั้งหลายล้วนมีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างสรรค์ผ่านผลงานแสนวิเศษในรูปแบบอัศจรรย์พันลึกนานับประการ บางท่านที่ได้ผูกเรื่องราวที่ช่วยสาธิตกลไกการทำงานของจักรวาล ภูมิปัญญาที่แฝงอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้น ได้รับการถ่ายทอดต่อมา หลายศตวรรษจนกลายเป็นตำนานเล่าขาน แต่คนจำนวนมากในยุคปัจจุบันไม่เคยมองออกว่าแก่นแท้ของเรื่องราวเหล่านี้คือสัจธรรมของชีวิตนั่นเอง ซึ่งเจมส์เรย์เนี่ยเขาได้ ยกตัวอย่างเป็นตะเกียงวิเศษนะครับ อาลาดินกับตะเกียงวิเศษนะครับ เช่นเดียวกับยักษ์จีนี่ในตะเกียงของอาลาดิน กฎแห่งการดึงดูดจะอำนวยให้เราได้ทุกสิ่งทุกประการ กระบวนการนั้นช่วยสร้างสิ่งที่คุณต้องการในสามขั้นตอนก็คือ ขอ เชื่อ และรับ ซึ่งการขอนะครับ สิ่งที่คุณต้องการจากจักรวาลก็คือโอกาสที่คุณจะได้ความกระจ่างกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไร เมื่อจิตใจคุณกระจ่างชัดเจนก็เท่ากับว่าคุณได้ขอแล้ว การเชื่อทั้งโดยการกระทำคำพูดและความคิด เสมือนว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณขอแล้ว เมื่อคุณส่งคลื่นความถี่แห่งการได้รับสิ่งนั้นออกไป กฎแห่งการดึงดูดจะเคลื่อนย้ายนำพาผู้คนเหตุการณ์และสภาพการมาให้คุณได้รับครับ ซึ่งการรับก็คือรู้สึกอย่างที่คุณรู้สึกเมื่อความปรารถนาของคุณกลายเป็นจริง การรู้สึกดีๆเสียตั้งแต่บัดนี้จะนำคุณเข้าไปอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับสิ่งที่คุณต้องการ เช่น หากต้องการอยากจะลดน้ำหนัก อย่ามุ่งคิดถึงแต่การลดน้ำหนักครับ แต่จงรวมศูนย์ความคิดไปที่น้ำหนักที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ จงรู้สึกถึงความรู้สึกยามที่น้ำหนักตัวของคุณพอเหมาะที่สุด แล้วคุณก็จะได้มีน้ำหนักตัวเท่านั้น จักรวาลไม่ต้องใช้เวลาในการนำมาซึ่งความ สิ่งที่คุณปรารถนานะครับ จะหนึ่งดอลลาร์หรือล้านดอลลาร์ก็ง่ายพอกัน เริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆครับ เช่น คุณอยากจะดึงดูดกาแฟสักถ้วย หรือ ที่จอดรถ นี่เป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับการทำงานของกฎแห่งการดึงดูด จงตั้งใจจริงจังที่จะดึงดูดอะไรสักอย่างที่เล็กๆก่อนนะครับ เมื่อคุณได้ประจักษ์ในพลังดึงดูดของตัวเองแล้ว คุณก็สามารถยกระดับเพิ่มเลเวลขึ้นไปสู่การดึงดูดอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับ จงสร้างวันของคุณไว้ล่วงหน้าครับ ด้วยการคิดถึงวิธีทางที่คุณต้องการให้วันของคุณดำเนินไป และคุณจะสามารถสร้างชีวิตของคุณเองได้จากความตั้งใจนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังถึงการนึกภาพและการสำนึกรู้คุณนะครับ ซึ่งผมอยากจะนำเรื่องราวของคุณเจมส์เรย์นะครับ ที่เขาบอกว่า สำนึกรู้คุณมาก่อนนะครับ เขาบอกว่าการสำนึกรู้คุณเป็นการฝึกจิตที่มีอานุภาพมากสำหรับเขานะครับ ทุกเช้าเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมา เขาจะกล่าวคำว่าขอบคุณ ถึงทุกเช้าเมื่อลุกจากเตียงก็กล่าวคำว่าขอบคุณ และระหว่างล้างหน้าแปรงฟันก็ยังนึกถึงสิ่งต่างๆที่ต้องขอบคุณ เขาไม่ได้นึกถึงแล้วก็ทำไปแกนๆนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเปล่งความขอบคุณออกไป และก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกดีๆ และสำนึกรู้คุณครับ ส่วนการนึกภาพเนี่ย ผมมีตัวอย่างของคุณ แจ็คเคนฟิลด์นะครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้ยาวหน่อยนะครับ ความลับนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าเขาโตมากับพ่อที่มองโลกในแง่ร้ายตลอดนะครับ พ่อของเขาเนี่ยคิดว่าคนรวยสร้างฐานะด้วยการเอาเปรียบหลอกลวงผู้อื่น แล้วก็คิดว่าคนรวยเนี่ยเป็นคนไม่ดีครับ จนโตโตมานะครับ แจ็คเคนฟิลด์ได้รู้จักกับคนหนึ่งครับ ชื่อว่า ดับเบิลยู คลีแมนสโตน นะครับ ที่ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาครับ ช่วงที่เขาทำงานอยู่กับคุณสโตนเนี่ย คุณสโตนสอนเขาว่าเขาอยากให้คุณแจ็คเคนฟิลด์เนี่ยตั้งเป้าหมายในชีวิตให้สูงส่ง ขนาดที่ว่าถ้าสำเร็จสมหวังขึ้นมาจริงๆ แล้วก็เขาจะต้องดีใจจนเป็นบ้าไปเลย แล้วคุณก็จะรู้ทันทีนะครับว่าที่คุณประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ก็เพราะสิ่งที่ผมสอนคุณนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณสโตนพูดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณแจ็คเคนฟิลด์มีรายได้ปีละประมาณ แปดพัน ดอลลาร์ เขาจึงบอกตัวเองว่าปีหน้าเนี่ยเขาอยากจะทำให้ได้ถึง หนึ่งแสน ทั้งๆที่ยังคิดไม่ออกด้วยนะครับว่าจะทำยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องหาเงินนั้นมาด้วยวิธีอะไร อีกเรื่องที่คุณสโตนสอนก็คือทุกๆวันให้หลับตานึกภาพสิ่งที่เราตั้งเป้าราวกับว่าสิ่งนั้นเนี่ยได้ปรากฏเป็นจริงแล้ว เขาถึงกับทำธนบัตรใบละ หนึ่งแสน ดอลลาร์ไปแปะไว้บนเพดานห้องนอนเลยนะครับ เพื่อจะได้ลืมตาตื่นมาเจอธนบัตรนี้เป็นสิ่งแรกทุกวัน เป็นเครื่องเตือนใจว่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาหวัง จากนั้นเขาก็จะหลับตาลงนึกถึงภาพชีวิตตนเองในยามที่มีรายได้ปีละ หนึ่งแสน ดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยครับราว สามสิบ วัน ไม่ได้เกิดความคิดฝ่าทางตันอันใด และก็ไม่มีใครจะเสนอช่วยเพิ่มรายได้ให้เขาเลย ประมาณ สี่ สัปดาห์ผ่านไปเขาก็ยังตั้งจิตแน่วแน่กับเงิน หนึ่งแสน นะครับ ที่เขาแปะไว้บนเพดาน แล้วจู่ๆก็มีอะไรแวบเข้ามาในหัว ตอนนั้นเนี่ยคุณแจ็คเคนฟิลด์เขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งนะครับ คือ Chicken Soup for the Soul เขาคิดว่าถ้าเราตั้งราคาขายเล่มละ ยี่สิบห้า เซนต์แล้วทำยอดขายให้ได้ถึง สี่แสน เล่ม รายได้ทั้งหมดก็จะเท่ากับ หนึ่งแสน ดอลลาร์พอดี อันที่จริงหนังสือเล่มนี้เนี่ยพิมพ์ออกมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่เคยคิดอะไรแบบนี้มาก่อน ความลับข้อหนึ่งก็คือเมื่อเกิดแรงบันดาลใจอะไรขึ้นมาจงเชื่อมั่น และลงมือปฏิบัติทันทีนะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าจะทำยอดขายให้ถึง สี่แสน เล่มได้ยังไง แล้วก็เหลือไปเห็นนิตยสาร National Enquirer ในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งเขาเห็นมันเป็นล้านครั้งแล้วครับ แต่เขาก็บอกว่าไม่เคยสะดุดตาสะดุดใจอะไรเลยนะครับ แต่ว่าจู่ๆเนี่ยนิตยสารเล่มนี้ก็โดดเด่นขึ้น เขาคิดว่าถ้าคนอ่านรู้เรื่องหนังสือของเขาสัก สี่แสน ก็อาจจะต้องออกมาซื้อมันแน่ๆนะครับ แล้วหกสัปดาห์ต่อมาเขาไปพูดให้ครูหกร้อยคนฟังที่วิทยาลัยฮันเตอร์ในรัฐนิวยอร์ก เมื่อจบการบรรยายเนี่ยมีสุภาพสตรีรายหนึ่งเข้ามาคุยด้วย คุณพูดได้ดีมากเลยค่ะ ฉันอยากจะขอสัมภาษณ์คุณ แล้วก็ยื่นนามบัตรให้นะครับ ปรากฏว่าเธอเป็นนักเขียนอิสระที่ขายเรื่องให้ National Enquirer แล้วหลังจากนั้นบทสัมภาษณ์ก็ได้รับการตีพิมพ์และเผยแพร่ และหนังสือของเขาก็เริ่มขายดีนะครับ ประเด็นที่เขาอยากจะบอกก็คือเขาได้ดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิต รวมทั้งนักเขียนหญิงคนนั้นด้วย เขาขอสรุปเรื่องยาวๆให้สั้นๆนี้นะครับว่าปีนั้นเขาไม่ได้ทำเงินถึง หนึ่งแสนล้านดอล หนึ่งแสนดอลลาร์ตามเป้าหมายนะครับ เขาขายหนังสือได้ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่คุณคิดว่าเขาจะนั่งหน้าจ๋อยด้วยความผิดหวังและโวยวายว่าความลับนี้ใช้ไม่ได้ผลเหรอ เขาบอกเขาเรื่องนี้มันตื่นเต้นมากสำหรับเขานะครับ แล้วมันก็อัศจรรย์ใจมาก และภรรยาเขาเนี่ยก็เสนอว่าถ้าวิธีนี้ช่วยให้เขาหาเงินได้ หนึ่งแสน ดอลลาร์เนี่ย คุณคิดว่าวิธีนี้จะช่วยให้เขาหาเงินได้ หนึ่งล้านดอลลาร์ไหม เขาก็ไม่รู้นะครับ และเขาก็บอกว่ามาลองดูสินะครับ ซึ่งที่ผมเล่ามายืดยาวนะครับ ก็ขอสรุปเรื่องการนึกภาพและการมีสำนึกรู้คุณว่าการคาดหวังเป็นแรงดึงดูดที่ทรงอานุภาพ จงคาดหวังสิ่งที่คุณต้องการ และอย่าคาดหวังสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะครับ การสำนึกรู้คุณเป็นกระบวนการสำคัญที่ปรับพลังงานของคุณและชักนำสิ่งที่คุณต้องการมาสู่ชีวิตคุณเพิ่มขึ้น จงสำนึกในคุณค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆมาหาตัวมากขึ้นนะครับ การแสดงความขอบคุณล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่คุณต้องการ คือการเร่งผลักดันความปรารถนาของคุณ และส่งกระจายสัญญาณที่มีพลังยิ่งกว่าเดิมออกไป การสร้างมโนภาพคือกระบวนการสร้างภาพขึ้นในใจ และคุณกำลังสุขใจกับการมีสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณสร้างมโนภาพ คุณกำลังสร้างสรรค์ความคิดอันทรงพลังและรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังมีสิ่งนั้นอยู่ จากนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจะส่งสะท้อนความจริงนั้นๆกลับมาคุณในลักษณะเดียวกับที่คุณมองเห็นภาพนั้นในใจ และเพื่อประโยชน์ของคุณเอง จงใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นกิจวัตรนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว หรือเพื่ออะไรเพียงอย่างเดียว ทุกคืนก่อนนอนนะครับ จงทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น และหากมีเหตุการณ์ใด หรือเหตุชั่วขณะที่คุณไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในรูปแบบนั้น จงนึกย้อนสร้างภาพเหตุการณ์นั้นใหม่ในใจในแบบที่คุณต้องการ หรือคุณจะทำแบบคุณแจ็คเคนฟิลด์ก็ได้นะครับ ที่เอาธนบัตร หนึ่งแสน ดอลลาร์ไปแปะไว้บนเพดานนะครับ ดึงดูดสุขภาพกันบ้างครับ มุ่งคิดถึงแต่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์คือสิ่งที่เราทำได้ด้วยใจไม่ว่าสภาพเงื่อนไขภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ ซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างปรากฏการณ์ยาหลอกเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูด เมื่อผู้ป่วยเชื่อมั่นว่ายาที่ใช้เนี่ยรักษาโรคได้ เขาก็ได้รับสิ่งที่เขาเชื่อและเขาหายจากโรคจริงๆนะครับ ซึ่งยานั้นเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับ เป็นแคปซูลเปล่าๆ แล้วก็การหัวเราะเนี่ยจะดึงดูดความร่าเริงยินดี ขจัดสิ่งที่เป็นด้านลบออกไป และนำไปสู่การรักษาโรคได้อย่างปาฏิหาริย์ ที่โรคอยู่ในร่างกายได้เนี่ยก็เพราะว่าถูกผูกล่ามไว้ด้วยความคิด ด้วยการสังเกตค้นหาอาการป่วย และด้วยความสนใจที่มีต่อโรคนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายเล็กๆน้อยๆ อย่าไปพูดถึงมันครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณต้องการจะป่วยมากขึ้น ถ้าคุณฟังคนอื่นบ่นเรื่องอาการเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยของตน คุณก็จะช่วยเพิ่มพลังให้การเจ็บป่วยของเขา พยายามพลิกประเด็นสนทนาไปหาเรื่องดีๆครับ และตั้งใจคิดถึงภาพคนป่วยเหล่านั้นอยู่ในสภาวะสุขภาพดี ความเชื่อเรื่องการแก่ชราเป็นความคิดที่ฝังหัวเราทุกคน จงสลัดออกจากสำนึกของคุณและหันมารวมศูนย์ความคิดที่สุขภาพดีและความเยาว์วัยนิรันดร์นะครับ ไม่ต้องติดตามข่าวสารหรือเรื่องโรคและความชรา ข่าวสารด้านลบเหล่านี้จะช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้บอกนะครับ ซึ่งหัวข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยก็คือสรุปและทำความเข้าใจกับกฎนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยบอกตัวเองทุกวันนะครับ เขาได้สอนคำทรงอานุภาพออกมานะครับ เขาบอกว่าเราก็น่าจะเริ่มใช้คำสองคำที่ทรงอานุภาพที่สุดนะครับ เมื่อรู้กฎแห่งแรงดึงดูดนี้แล้วก็คือคำว่าฉันคือหรือฉันเป็นหรือฉันมีให้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นต้นว่าฉันกำลังได้รับสิ่งดีๆทุกอย่าง ฉันมีความสุข ฉันมีเหลือเฟือ ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันมีความรัก ฉันเป็นคนตรงต่อเวลา ฉันเป็นหนุ่มสาวตลอดกาล ฉันได้รับการเติมพลังทุกๆวันนะครับ เขาบอกว่าในหนังสือระบบกุญแจหลักเนี่ยของชาวฮาเนสอ้างว่ามีคำยืนยันประโยคนึงที่สามารถรวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เราต้องการมาไว้ด้วยกัน เป็นคำยืนยันที่จะทำให้เกิดสภาวะกลมกลืนสอดคล้องสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเสริมว่าที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าคำยืนยันนั้นสอดคล้องต้องกันกับความจริงอย่างเต็มที่ และเมื่อความจริงปรากฏข้อผิดพลาดบกพร่องหรือขัดแย้งทุกรูปแบบก็ต้องสิ้นสลายไปโดยปริยาย ซึ่งคำยืนยันนั้นก็คือฉันคือหนึ่งเดียว สมบูรณ์แบบแข็งแรง ทรงพลัง เปี่ยมด้วยความรัก สอดคล้องกลมกลืนและมีความสุข <coughs> เอาใหม่นะครับ คำยืนยันนั้นก็คือ ฉันคือหนึ่งเดียว สมบูรณ์แบบ แข็งแรง ทรงพลัง เปี่ยมด้วยความรัก สอดคล้องกลมกลืน และมีความสุข ถ้าฟังดูเหมือนเป็นงานหนักที่จะต้องลากสิ่งที่คุณต้องการออกมาจากสภาพที่มองไม่เห็น ให้มองเห็น ก็ลองใช้ทางลัดนี้ดูครับ มองสิ่งที่คุณต้องการว่าเป็นเรื่องจริง การทำเช่นนี้จะทำให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยปรากฏด้วยความเร็วแสงในวินาทีที่คุณขอออกไป เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงในสนามจิตวิญญาณของจักรวาลซึ่งดำรงอยู่โดยปราศจากสิ่งอื่นใด เมื่อคุณคิดอะไรขึ้นมาในใจจงรับรู้ว่าความคิดนั้นเป็นเรื่องจริง และรู้ไว้ว่าสิ่งที่คิดต้องเกิดขึ้นอย่างไม่มีข้อสงสัยแน่นอน กฎนี้เนี่ยจะทำอะไรให้คุณได้โดยไม่มีข้อจำไม่มีข้อจำกัดนะครับ จงกล้าเชื่อในอุดมคติของคุณ คิดถึงอุดมคตินั้นว่าเป็นเรื่องจริงที่เป็นไปอย่างนั้นแล้วนะครับ เขายังได้บอกอีกนะครับว่าเฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยกำลังพยายามนำวิสัยทัศน์ของเขาเรื่องรถยนต์ออกมาให้ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ผู้คนรอบข้างเนี่ยพากันหัวเราะเย้ยหยันเขาคิดว่าเขาเนี่ยบ้าที่พยายามวิ่งตามภาพฝันอันหลุดโลกแบบนั้น แต่เฮนรี่ฟอร์ดรู้ดีครับว่าคนที่หัวเราะเยาะเขามากมายเนี่ยไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าเขารู้ความลับข้อนี้ และเขารู้กฎของจักรวาลนะครับ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็คิดถูกทั้งนั้นนะครับ เขาบอกงั้นนะครับ ซึ่งสรุปได้ว่านะครับ คุณต้องเติมสิ่งที่คุณต้องการลงไปบนกระดาษ เอ่อ เอาใหม่นะครับ คุณต้องเติมสิ่งที่คุณต้องการลงไปบนกระดานดำแห่งชีวิตของคุณ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือรู้สึกดีนะบัดนี้ คุณยิ่งใช้พลังอำนาจในตัวมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งดึงดูดพลังอำนาจให้เข้ามามากขึ้นเท่านั้น จงโอบกอดความดีงามของคุณเสียตั้งแต่บัดนี้ เรากำลังอยู่ในยุคแห่งความรุ่งโรจน์เมื่อเราสลัดความคิดอันจำกัดทิ้ง เราจะได้สัมผัสกับความล้ำเลิศที่แท้จริงของมนุษย์ในทุกๆด้านของการสร้างสรรค์ ทำสิ่งที่คุณรักครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าสิ่งใดจะนำความสุขมาให้คุณ จงถามว่าความสุขของฉันคืออะไร ขณะที่คุณผูกใจไว้กับความสุขใจนั้น คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่นำพาความยินดีมีสุขให้เข้ามาอย่างท่วมท้น เนื่องจากคุณได้ส่งคลื่นความสุขออกไปนะครับ ในเมื่อคุณได้เรียนรู้ความลับนี้แล้ว คุณจะเลือกทำอะไรกับความรู้นั้นก็แล้วแต่ใจคุณนะครับ สิ่งที่คุณเลือกล้วนถูกต้องทั้งสิ้น เพราะว่าพลังอำนาจทั้งหมดเป็นของคุณ ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะครับ อยากนำหนังสือ อยากรู้ลึกมากกว่านี้ กว่าที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ ก็ไปสามารถไปหาอ่านได้นะครับ ต้องขออภัยในความตะกุกตะกักนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะตามไปจนถึง อี พี ร้อย สองร้อย นะครับ ซึ่งในตอนนั้นผมว่าผมอาจจะพูดไม่ตะกุกตะกักแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ไว้ผมอ่านหนังสือเล่มใหม่จบแล้วผมจะนำมาสรุปความให้ฟังนะครับ ว่าประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แนะนำให้ไปซื้อเล่มนี้มาอ่านนะครับ จริงๆนะครับ มันดีจริงๆนะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับ